สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีส่งบำเพ็ญพระราชกุศลทักษิณานุปทานเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลธอดุญเดชมหาราชบรมนาถบพิตร วันนี้เวลา17นาฬิก32นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัราชกัญญาไปยังอุทยานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงวางพุ่มดอกไม้ส่วนพระองค์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงวางพุ่มดอกไม้ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและพุ่มดอกไม้ส่วนพระองค์และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงวางพุ่มดอกไม้ส่วนพระองค์จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดทูบเทียนเครื่องราชสักการะทองทิศ และทรงจุดทูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงจุดทูบเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร5ธันวาคม2566 พระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรม,ม,มหาราชบรมนาถบวพิษหล่อด้วยโลหะสำริดขนาด7เมตร70เซนติเมตรหรือ4เท่าครึ่งพระองค์จริงทรงฉลองพระองค์เครื่องแบบทหารมหาดเล็กราชวัลลบรักษาพระองค์หันพระพักไปทางพระตำหนักจิตลดาระโหฐานพระราชวังดุสิต ประดิษฐานเนือแท่นหินอ่อนพังแปดเหลี่ยมโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดพระบรมราชานุสาวรีเมื่อวันที่13ตุลาคม2565 เวลา17นาฬิกา51นาทีสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริกวนวรีนารีรัตนราชกัญญาไปยังพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัยในพระบรมมหาราชวังในการพระราชพิธีทรงบำนเพ็ญพระราชกุศลทักษิณานุปทานเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมานาถบพิษ โอกาสนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพ,พร,รัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมภระสีสว่างขวัตวรคติยราชนารีเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับสเสด็จในการนี้ทรงจุดธูปเทียนเ,เครื่องนมัสการผ่านทองสองชั้นบูชาพระพุทธปฏิมาชัยวัตรรัชกาลที่9พระพุทธมหาราชชอปริวัติ และพระพุทธรูปประจำพระชนมวานของพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมห,ม,มหาราชบรมนาถบิตรพิพระพุทธรูปประจำพระชนมวานของพระบาทสมเด็จพระประเมนทรมหาอานันทมหิดลพระอัฐมารามาธิบดิน พระพุทธรูปประจำพระชนมวานของสมเด็จพระมห ah ิตลาทิเบศอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกพระพุทธรูปประจำพระชนมวานของสมเด็จพระศรีนครินทาราบรมราชชนนีพระพุทธรูปประจำพระชนมวานของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลายาณิวัฒนากรมหลวงนาราธิวาสราชนครินที่หน้าพระที่นั่งบุษบกมาลาส่งกราบ แล้วทรงจุดทูบเทียงเครื่องราชสักการะทองลงยาราชาวดีและสรงจุดทูบเทียงเครื่องทองน้อยกราบถวายบังคมพระบรมอัฐิพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถปพิษ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาอานันทมหิดลพระอธฐมรามาที่ปรดินและพระอาฐิสมเด็จพระมหิตลาทิเบศอดุลยเดชวิกรมทบรมราชชนกสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีและสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินซึ่งประดิษฐานที่พระแท่นพระนพพปกดณมหาสเสวตฉตร สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดทูบเทียนเครื่องราชสักการะทองลงยารองและทรงจุดทูบเทียนเครื่องทองน้อยพระสงฆ์สามสิบรูปเจริญพระพุทธมนต์จบแล้วทรงจุดเทียนดูหนังสือเทศทรงจุดทูบเทียนเครื่องทรงธรรมทรงจุดทูบเทียนเครื่องทองน้อยที่หน้าพระแท่นนพพระประดลมหาสวตฉัิรสำหรับพระบรมอัฐิและพระอัฐิทรงธรรมพระพรมดีโลกวัดสามพระยาถวายศีลและถวายพระธรรมเทศนากันหนึ่งจบ โอกาสนี้ทรงประเคนจตุปัจัยทยธรรมบูชากันเทศและส่งทอดผ้าไตรพระสงฆ์ที่เจริญพระพุทธมนต์และที่ถวายพระธรรมเทศนาพระสงฆ์สดระปกรณ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรกถวายพระพรลาจากนั้นทรงกราบพระพุทธปฏิมาชัยวัตรราชการที่9พระพุทธมหาชอปริวัตรและพระพุทธรูปประจำพระชนม์วานของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พระพุทธรูปประจำพระชนมวานของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลพระอาฐมรามาทิปดินพระพุทธรูปประจำพระชนมวานของสมเด็จพระมห ah ิตลลาทิเบศอดุยเดชวิกรมพระบรมราชชนกพระพุทธรูปประจำพระชนมวานของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี พระพุทธรูปประจำพระชนมวานของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินที่หน้าพระที่นั่งบุษบกมาลาและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงกราบถวายบังคมพระบรมอาถิพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศมหาภูมิพลอดุลเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลพระอธรมารามาธิบดิน และพระอัฐิสมเด็จพระมหิตลาทิเบศอดุลยเดชวิกรมทระบรมราชชนกสมเด็จพระศรีนาคารินทราบรมราชชนนีและสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนาราธิวาสราชนาคารินทร์ที่หน้าพระแท่นพระนพพาปรลมหาสเสวตฉตรก่อนสเสด็จพระราชดำเนินกลับ